ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม อ่ะจะพา เอฟ ซี วันนี้อ่ะมาข่าวดีมาแล้วครับผม แจ้งข่าวดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม อ่ะหวยซอง อ่ะซองประมูลของแอดมาแล้วครับผม ซองประมูลของวัน อ่ะงวดประจำวันที่ อ่าวันที่สิบเจ็ดกันนะพี่น้องที่ครับผมวันที่สิบเจ็ด นะครับผมอ่ะสิบเจ็ดทับ หนึ่งเด้อพี่น้องที่ครับผม ทับสองห้า หกหกกันนะครับมานี่ครับ เอฟ ซี นะครับผม ของงวดประจำวันที่อ่า สิบเจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม อ่ะมาแล้วครับผมมาแล้วที่ เอฟ ซี อ่ะงวดที่แล้วเลขวิ่งเข้ากันเต็มๆนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม อ่ะงวดนี้มาดูกันนะครับว่า อ่ะเลขนะครับผม อ่ะเลข อ่ะเลขซอง ประมูลนะครับผม อ่ะนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เลขซองประมูล นะครับ อ่ะเลขซองประมูลกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เลขซองประมูล หน่วย สิบ ร้อยพัน หมื่น นะครับผม เลขซองประมูลสามหมื่น นะครับผม อ่ะบนล่างกันนะครับ บนล่างกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม อ่ะบนล่างกันนะครับ เลขซองประมูล สามหมื่นบนล่างนะครับผม มาแล้วครับผม อ่ะ มาดูหลักฐาน อ่ะย้อนหลังกันสักนิดหนึ่งนะพี่น้องที่ครับผม หลักฐานย้อนหลังกัน อ่ะหรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังกันก็ได้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมแอดไม่ดราม่าหรือไม่ว่าเลขออกค่อยเอามาลง ถ้าไม่เชื่อหรือมีหลักฐาน ให้ เอฟ ซี เข้าไปดูคลิปย้อนหลังของวันที่สามสิบธันวาที่ผ่านมากันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมแต่จะหาว่าแอดโบนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เลขซองประมูล สามหมื่น นะครับผม สามหมื่น บนล่าง แอดให้เลขวิ่งไปหกกับเก้า เข้าทั้งหกเข้าทั้งเก้ากอดคอกันมาหกเก้าเก้าหกนะพี่น้องที่ครับผม แต่จับคู่นะครับผมจับคู่ไม่เข้านะครับพี่น้องที่ นี่คือหลักฐาน นะนะครับผม เอฟ ซี บางท่านอ๋อลาม่าไม่ใช่นะครับผมให้เข้าไปดูคลิปย้อนหลัง ของงวดประจำวันที่สามสิบที่ผ่านมากันได้นะครับผมมีหลักฐาน ให้ เอฟ ซี ได้ อ่ะดูกันนะครับผม อ่ะ งวดที่แล้วเข้าเลขวิ่งทั้งสองตัว นะครับผม อ่ะกอดคอกันมาซองประมูล สามหมื่น บนล่าง อ่ะมาดูงวดนี้งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกเออสิบเจ็ดมกราคมนะครับผม สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก กันแล้วครับผมเป็นปีใหม่กันแล้วเด้อพี่น้องพี่ อ่ะมาดูกันนะครับ ว่า แอดจะให้บนล่างเหมือนเดิม อ่ะเอาไปสองตัว นะครับผมให้วิ่ง สามกับเก้ากันนะครับผม สามกับเก้ากันเอาไปสองหางกัน นะครับผม บนล่างกันนะครับพี่น้องที่ ไม่จำ ไม่ปักหลักว่าบนหรือล่างให้บนล่างไปเลย นะครับผมปักหลัก ไม่ไม่ไม่มีปักหลักกันบนล่างกันนะครับ <coughs> เอาทีนี้มาดู อ่ะแอดจะให้เลขสามตัว สามตัวไปสอง ชุดนะครับผม เลขสามตัวไปสองชุดหมายถึงบนนะพี่น้องที่ครับผม เอฟ ซี อ่ะถ้าเลขสามตัวเป็นบนสามเป็นล่างเป็นไปไม่ได้สามตัวนะครับผม นอกจากบนอย่างเดียว เอาแอดจะให้ไปที่สามตัว นะครับผม สามตัวจะให้ไปที่ ศูนย์ สามสี่ นะครับผม ศูนย์สามสี่ ห้า สามแปดนะครับผม จับคู่พิษถูกกายว่ากันได้พี่น้องที่ครับผม สูตรมันไปอย่างนี้ต้องเดินตามสูตรนะครับผม คือไม่ว่าจะลอกเลียนแบบใครมันไม่ใช่คือสูตรมันตรงกัน นะครับผม คนละสูตรแต่เลขมันตรงกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี คงเข้าใจกันนะครับ ว่าเป็นแนวทางกันเท่านั้นนะครับเป็นแนวทางกันเท่านั้นด้วยพี่น้อง เอฟ ซี โปรดไฟใช้พิจารณญาณในการรับชมด้วย อ่ะรับชมด้วย นะครับผมให้วิเคราะห์กัน นะครับรับฟังกันใน ดูให้บันเทิงกันไปในตัวด้วย เอาส่วนเลข ส่วนเลขสองตัว อาจจะจับคู่ให้กันนะครับผม อาจจะจับคู่กันให้ นะครับผม อาจจะจับให้หกคู่เหมือนเดิมนะพี่น้องที่ครับผม จับคู่ให้หกคู่ อ่ะเอาสามก่อน เปลี่ยนมือกันนิดหนึ่งพี่น้องที่ครับผม จะเอาสาม ถ้าสามมา ก็จะเป็นกันที่สาม สี่ สามเจ็ด สามแปดกันนะครับ นี่ครับ เอฟ ซี จะไม่ปักหลักเน้นตัวไหนนะครับบนล่างกันได้นะพี่น้องที่ครับผม ถ้ามาเก้านะครับผมแอดจะฟันให้ที่ เก้าสอง นะครับผม เก้าสาม เก้าเจ็ด นี่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม คือให้ไปหกคู่ อ่ะสามตัวถ้าสามตัวมาก็สามสี่สามเจ็ดสามแปดสามหาง สามคู่ ถ้าเก้ามา เก้าสองเก้าสามเก้าเจ็ด นะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ฉะนั้นแล้วก็ อย่าเพิ่งแคปหน้าจอ มีเลขที่ไม่น่าลงทุน เพื่อลดต้นทุนให้ เอฟ ซี ลง นะครับผม ให้ลดต้นทุนลงนะครับพี่น้อง อ่าให้เลขจะให้เลขดับหรือเลข อ่าเลขดับไม่มีกองในกองฉลาก นะพี่น้องที่ครับผมแต่เลขดับ ไม่น่าลงทุนนะครับผมเลขไม่น่าลงทุนอ่ะ เลข นะครับผม ไม่น่า ลงทุนเด้อพี่น้องซี่ครับผม ไม่น่าลงทุน อ่ะลงทุนนะครับผม อ่ะนอทุนเด้อพี่น้องซี่ครับผม โอ้ยเขียนกัน ฝ่าไปมือกันเลยนะพี่น้องซี่ มือมันรีบไปหน่อยนะครับผมน่าลงทุนนะครับ แอดจะเขียนตัวเอาหมึกสีแดงจะได้ชัดเจนนะพี่น้องซี่ครับผม อ้าว เลขที่ไม่น่าลงทุนนะครับเด้อ อ่ะดับบนนะครับผม ดับบน เอาตัวใหญ่ๆกันนะครับผมดับบน เก้านะครับผม ดับล่าง สี่ นะครับผมนี่ครับผมเอา เอฟ ซี ก็คงจะเข้าใจกันนะพี่น้องเนาะ เลขที่ไม่น่าจะมางวดนี้ นะครับผม เลขที่ไม่น่าจะมางวดนี้ เก้าบน สี่ล่าง ถ้าจะให้ เอฟ ซี จัด ถ้าติดบนติดเก้าก็ให้ลดนิดลงนิดหนึ่งนะพี่น้องซีครับผมอย่าไปทุ่มหนักเกินไป ถ้าสี่ติดสี่ล่าง ก็อย่าไป หนักเกินไปให้ลดต้นทุนลงนะครับพี่น้อง ติดเก้าล่างได้นะพี่น้องซี่ครับผมติดบนสี่ได้นะพี่น้องซี่ครับผมฉะนั้นแล้วก็อยู่ในนี้ นะครับพี่น้องพี่ครับผม เป็นบนล่างนะครับผมดูให้ชัดเจนนะพี่น้องซี่ครับผมซองประมูล สามหมื่น บนล่างนะครับผมไม่ปักหลักว่าจะบนอย่างเดียว คือบนล่างนะครับผมชุดนี้บนล่างกันไป นะครับพี่น้อง เลขบ่หลายหาง สามก็สามคู่เก้าก็สามคู่นะครับ อ่ะแคปหน้าจอไว้นะพี่น้องซี่ครับผม หวยซองประมูลสามหมื่น มาแล้วครับผม เลขวิ่ง อ่ะรู้สึกว่าจะมาตลอด งวดนี้ อ่ะงวดที่แล้วเป็นงวดที่สิบแปดนะครับผม งวดนี้เป็นงวดที่อ่ะแอดจะเขียนไว้ งวดที่สิบเก้านะครับผม งวดที่สิบเก้าแล้ว อ่ะนะครับผมซองประมูล งวดที่สิบเก้ากันนะครับผม นี่ครับ เอฟ ซี งวดนี้เป็นงวดที่สิบเก้ากันแล้วอ่ะ เอฟ ซี เอาไปพิจารณาวิเคราะห์กัน อ่ะถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่าน ตัวเลขเป็นแนวทางกันเท่านั้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะไม่ว่าวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไรแต่อดีตนั้น ก็พอจะรู้แต่อนาคต มองกันไม่เห็นสักคนพี่น้องซี่ครับผมว่าออกตัวไหน กันนะพี่น้องซี่ครับผมฉะนั้นแล้ว ให้เป็นแนวทางกันเด้อพี่น้องซี่ครับผมอ่ะขอให้โชคๆกันมานกัน ครับผม